สวัสดีครับ ผมนายเมธิเจนฤทธิ์ม.5/3เลขที่ 7 ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปสเตอร์แผนธุรกิจลงทุนธุรกิจเถ้าแก่น้อยครับสำหรับผมนะครับ ผมทำร้านครัวซองครับ ต้นทุนต่อเดือนนะครับ ต้นทุน ค่าสาธารณูปโภคบวกค่าวัตถุดิบต่อชิ้นครับ 15,000 บาท คูณ 7 ครับ ต่อ ค่าวัตถุดิบ 100 บวก 11 ครับได้เท่ากับ 105 บวก 11x ครับ fx จะเท่ากับ 105 บวก 11x รายได้ต่อเดือนครับ จำนวนชิ้นที่ขาย คูณกับราคาต่อชิ้น px เท่ากับ 25x ครับ หากต้องการคืนทุนแฟรนไชส์ภายใน 6 เดือน ยอดขายแต่ละเดือนต้องเป็น อย่างไร ก็คือ 15,000 บาท ต่อเดือนครับ จะต้องได้ 15,000 บาทในภายใน 6 เดือน ตีว่าเดือนละ 2,500 ครับ แล้วก็ 2,500 หารกับ 25 จะได้ครับ 100 ชิ้นต้องขาย 100 ชิ้นครับ ขอบคุณครับ